จ้า มาอยู่กับช่องส้มตำยำระเบิด ขอบคุณสำหรับของฝาก ของฝากยั่วๆ จ้า หมากอีหยังหมู่เจ้าว่า หมู่เจ้าว่ามันคือหมากอีหยังนี่ มีสองกระป๋องนะคะเด้อ หมู่เจ้าเคยกินบ่ หมากอีหยัง นี่จ้ะ แซ่บจ้ะ ทางร้อยเอ็ดเอิ้นบักหว้าเด้อค่ะ ทางพุ้นบ่รู้ว่าสิเอิ้นอีหยัง ทางร้อยเอ็ดเอิ้นบักหว้า บักหว้าใหญ่จ้ะ มายั่วๆ นำกันจ้ะ บักหว้า ขอบคุณนะคะสำหรับของฝากที่ฝากมาให้ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจ้า